สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในบทที่ 7 นะครับก็เป็นบทสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการแสดงของนักเรียนนะครับ เมื่อเรียนมาตั้งแต่บทที่1นะครับเป็นระดับระดับมานะครับ มีความชำนาญแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบรรเลงรวมวงนะครับ มีเพลงให้ฝึกจำนวน 3 เพลงนะครับ ในบทนี้นะครับเป็นบทเพลงง่ายๆนะครับ ที่สามารถต่อยอดได้นะครับ จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพลง Lighty Low นะครับ Out to Joy Ballad นะครับ การเล่นประสานเสียงนะครับ รวมวงนะครับของเครื่องเป่า การเล่นกลองพร้อมกับเครื่องเป่านะครับบรรเลงรวมกันนะครับ ให้มีความไพเราะแล้วก็จัดแสดงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงนะครับ ในการแสดงโชว์ต่อที่สาธารณะนะครับ โชว์ให้คนดูนะครับ เพราะว่าดนตรีต้องมีการสื่อสารกับคนฟังนะครับ เมื่อเรียนแล้วนะครับ จะต้องกล้าแสดงออกด้วยนะครับ ที่จะนำเสนอนะครับการฝึกการเรียนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ